ครับวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนกรองอากาศของ Honda City โฉมปี 2017 ขึ้นนะครับกรองอากาศเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณ ใต้ฝากระโปรงบริเวณห้องเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ วิธีการปลดล็อกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ล็อก 1 2 ปลดนี้ลงมา ปลดลงมา ปลดล็อกลงมา แล้วก็จับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ จับขึ้นอย่างนี้เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นกรองอากาศตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นกรองอากาศตัวเก่า ดำมากเลยนะครับ อันนี้คือสภาพ เนี่ยครับ ถ้าสภาพนี้ก็คือเราไม่ต้องไปเป่านะครับ เราซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่าราคามันก็แค่100 กว่าบาท ตัวนี้คือตัวใหม่ ตัวใหม่ซื้อมาแค่100 กว่าบาทนะครับ สั่งออนไลน์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เนี่ยครับ วิธีการใส่ก็คือ ตัวนี้คือ ตัวด้านลึกของมันนะครับ ด้านลึก เอาลงไปอย่างนี้นะครับ มันจะพอดี แล้วก็ประกอบตัวฝาปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีล็อกตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ย คือล็อกใช้ล็อก ตัวฝาปิดนะครับ เสียบเข้าไป แต่อย่าลืมนะครับ ตัวนี้คือท่อของตัว ดูดอากาศนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปแล้วก็เข้าล็อก แล้วก็กดลงนะครับ ตัวนี้ตัวล็อก ปิด เสร็จแล้วครับ วิธีการเปลี่ยนกรองอากาศของ Honda City นะครับ เรียบร้อยครับ